สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาเบาๆนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะทุกท่าน ทำเลตรงนี้นะคะ อยู่ห่างจากอบตหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยภายในถึง สาม ห้องนอนเลยนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำ มีเพื่อนบ้าน ห่างจากถนนลาดยางเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ มีความเป็นส่วนตัวอยู่อย่างสบายนะคะ ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะทุกท่านเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ มีความสงบนะคะ ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ไม่ไกลจากสาธารณูปโภคด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปด้วย เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ขอแนะนำให้ไปชมบรรยากาศจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อ JK โนใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อย ตอนนี้สวัสดีค่ะ